บ้าเอ้ย เออ ตาย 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 อืม ปืนลูด ปืนลูด รู้จักว่าปืนลูดอ่ะเพื่อน รู้จักปืน ปืนลูดอ่ะเพื่อน อือหือ ลูดปืน ลูดปืน <laughs> สร้างความไว้ก่อน มาดิ มาดิ เย้ยศัตรู reload มีตัวอ้อมมา โอเค อืม
Artillery barrage ready.
อยากรูดปืนอ่ะเพื่อน อยากรูดปืนอ่ะเพื่อน ชอบเลย คนเต็มเลยตรงนี้ อืม อืม มาดิ มาดิ ตาย มีฝั่งข้างหลังก็มี ตาย สวย มีขวามีเพื่อน ตาย ตาย มาดิ รู้จักปืนลูดด้วยพี่ชาย <laughs> ยิงปลื้ดปราดปลื้ดปราดเลยผมบอกเลยสวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านนี่ผม gongza ครับมาในเกม Delta Force กันอีกแล้วครับ วันนี้ผมมีอีกหนึ่งปืนที่อยากจะหยิบมาให้ทุกคนได้ดูกัน เป็นหนึ่งกระบอกที่ผมค่อนข้างชื่นชอบ แม้ว่า damage อาจจะไม่รัวไม่แรงมาก แต่บอกเลยว่ารูดปื๊ดรูดปื๊ดเลยสำหรับ พี เก้าสิบ ครับ เล่นยังไงแต่งยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนอื่นลืมกดไลค์ subscribe แชร์เปิดใจ gongza ด้วยครับ และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด ที จี บี ดี สองศูนย์สองสี่ เพื่อรับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง ห้าสิบ บาท ก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับแต่ตอนนี้ครับ Delta Force นะครับ เปิดให้เติมผ่านทาง Termcodegame แล้วครับสำหรับใครที่สนใจครับ โดยแบบผ่านทางแพลตฟอร์ม Steam ครับ เพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ก็สามารถเติมได้เลยครับ และก็ในส่วนของใครที่เล่นทางเซิร์ฟ Garena ครับ ใคร login ผ่านเฟซสามารถจัดได้เลยนะครับ ก็โปรโมชั่นตามนี้เลย ถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ โดยส่งตัวปืนนะครับจะอยู่กับหน่วย support นะครับเป็น submachine gun นะครับโดยเลเวลที่ปลดได้เนี่ยจะอยู่ที่เลเวล ยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ โดยจริงๆ ในส่วนของ smg เนี่ยก็มีหลายกระบอกนะ ซึ่งจริงๆ ผมลองเล่น พี เก้าสิบ มาแล้วแม้ว่า damage มันอาจจะไม่ดุเดือดเลือดพล่านเท่าไหร่ แต่ว่าอัตราการลั่นกระสุนของมันเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบแปด อาร์ พี เอ็ม หรือว่า round per minute เลย น่าจะเป็นรองแค่เวกเตอร์นะ เท่าที่ผมดูมาใช่ไหมอ่า น่าจะเป็นรองแค่เวกเตอร์ครับแล้วก็กระสุนมีให้ทั้งหมด ห้าสิบ นัดนะครับ ตัวปืนเนี่ยแต่งอะไรมากไม่ได้เนาะ นี่ก็แต่งมาเต็มที่แล้วนะ เท่าที่ปืนเขาแต่งให้เลยนะครับ ก็ไม่สามารถใส่นู่นนี่ที่มาใส่พวกนี้ได้ประกับเนี่ยก็ก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้ ซึ่งอันนี้ยังยังเลเวลไม่เต็มนะฮะ แต่ว่าผมว่าแค่นี้ก็โหดแล้วนะฮะ ซึ่งถ้าเลเวลเต็มเนี่ยก็น่าจะโหดมากขึ้น แต่ผมว่าบิวประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ซึ่งนี่คือตัวปืนนะครับ ก็แต่งมาประมาณนี้นะครับ ก็จริงๆผมเน้นค่อนข้าง control นะด้วยความที่ปืนมันลั่นรัวเนี่ยก็ยิงได้แบบสนุกสนานนะแบบเรียกได้ว่าคล่องตัวนะเน้นเล็งด้วยเพราะว่ายังไงมัน smg เนาะจะเล็งขึ้นตะขบช้าๆก็อาจจะลำบากอยู่แต่ถ้ายิงเนี่ยบอกเลยว่านิ่งอ่าคือ control ด้วยนิ่งด้วยแค่นี้พอวิ่งใส่วิ่งใส่ได้เลยครับผมไปครับลุยมาครับผมเข้าเกมกันมาแล้วฮะนี่ฮะกับปืนสายรูดนะฮะ ไปรูดมันกันเถอะทุกคน let's go อลังการจัดๆหูแทบแตก ถังอยู่ข้างหน้าตัวหนึ่ง ขึ้นบนครับอืม โยนกระสุนไว้นะ รูดไปก่อน รูดไปก่อน สวยรูดปืนรูดปืนอ้าวข้างหน้ามีตัว reload ไม่เสร็จนะเพื่อนแต่ก็ข้อเสียของมันน่าจะเป็นแค่เรื่องเดียวคือเรื่องกระสุนครับมันสูงสุดเพียงแค่ห้าสิบนัดแถมตอน reload เนี่ยด้วยความที่มันเป็นกระสุน magazine ยาวอ่ะ เออแล้วมันต้องดึงออกแล้วใส่ใหม่มันก็อาจจะเสียเวลามากกว่าพวก magazine ทั่วไปอ่ะ แล้วใครเขาไป อัพ ครับ เราจะไปยึดจุด A กันโอเคศัตรูน่าอยู่ข้างหน้าเยอะเล่นตัวนี้ก็มีข้อดีครับนี่เราสามารถ boost ได้ boost speed ลูดปืดไปลูดปืดไปซ้ายมีคนนะ นิ่งอยู่นิ่งอยู่ ระเบิดมา โอเครอระเบิดกันมาก่อน โอเคโยนกระสุนไปเพื่อน โอเคเราเราหามุมเรา sniper เล็งมา ยกขึ้นมาเพื่อน
Lucky ducky.
โอเค
Be careful next time.
เดี๋ยวเราเปิด ulti ป้ายมีคนโดนแน่นอน ฝั่งนู้นก็ปล่อยเหมือนกัน โอ้ boost อืม ฟังความไปก่อน โดนโดนเฉยเลย เย้ยมีตูมาโอ้โหจังหวะชุบจังหวะชุบมีตูมา อ่า เราเป็นตัวหมอนะฮะเราชุบได้แล้วก็ชุบนะเออโอเค reload โอเค ตาย ฟังความไปก่อน ลุกขึ้นมา
Means you're still alive.
โอเคสวยเพื่อน เข้าในครับ มีคนป่ะ reload เอาให้เต็มไว้ก่อน ยกขึ้นมาเพื่อน โอเค
Fix you up in no time.
ผมอ้อมมาเลยครับอ้อมมา สวยเพื่อน โอ้โหเยอะเยอะเยอะสามตัวสี่ตัวไม่ไหว ไปครับข้างหน้าเพียบเลย อืมลูดปืดลูดปืดเขาเรียกว่าปืนลูดปืดลูดปืด ข้างบนช่างมัน พี่ชายลูดปืดอืม <laughs> สายลูดสายลูดน่าจะหมดละตรงนี้ดันกันต่อ โอ้ดันลำบากอยู่ เย้ย แล้วเพื่อนชุบโอเค เราต้องวิ่งข้ามเข้าไปฮะลำบากนิดนึง โอเค เพื่อนเราตาย โอเคฮะวิ่งเข้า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  โอเคมีคนอยู่เหรอ โอเคมุมนี้เคลียร์ โอเคเพื่อน reload โอเคขึ้นบนมา เคลียร์ป่ะตรงนี้ตรงนี้เคลียร์ เราอ้อมหลังมาเลยไหม มีคนปะไม่มี เอาไปก่อนหนึ่งปืดมีอีกตัว reload ไม่รีบไม่รีบอืม อืม อืมจะเอาผมเหรอพี่ชาย ลำบากนิดนึงนะ โอเคเล็งรอ มุมเราดีอยู่มุมเราดีอยู่ถ้าไม่โดนฝั่งนู้นยิงอ่ะ อือหือลูดลูดปืดลูดปืด เดี๋ยวเพื่อนเราได้ละเพื่อนเราได้ละเพื่อนเราเข้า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 มาเก็บศูนย์ก่อน ตาย reload โอเคศูนย์ให้เพื่อน ลูดปืด อืมเกือบจะลูดได้อีกตัวแล้วระเบิดมันมาโอ้ฝั่งนู้นเยอะมาก เพราะเราโดนอ้อมหลังแล้วครับ บูทมา อืม อืมมาดิเพื่อนรู้จักว่าลูดปืนลูดปืน โอ้ศูนย์หมดอืม ฟังคำมาก่อนหนึ่งที ลุกขึ้นมาเพื่อนลุกขึ้นมาก่อนเย้ย โยนกระสุนก่อนอืมโดนยิงอะดิ เย้ยเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้มุมนี้เล่นไม่ได้เปลี่ยนทางเข้าก่อน อ้อมมาเข้าทางนี้ดีกว่า ข้างในนี้ก็มีคนนะ โอเคอะไรเนี่ยรถอะไรนี่ รถอะไรนี่ รถอะไรนี่ บ้าเอ้ยเออตาย ตายตายอืมปืนลูดปืนลูดรู้จักว่าปืนลูดอ่ะเพื่อน จับปืนปืนลูดอ่ะเพื่อนอือหือ ลูดปืนลูดปืน เฮ้ยแต่มันยิงมันจริงนะคือแบบเอาเรื่องแค่กระสุนแบบการยิงอ่ะมันค่อนข้างแบบสนุกเลยเพื่อระวังจุดเกิดไว้อยู่ข้างบนนี่ใช่ไหม โอเค โอเคไปไหนเพื่อน ต้องทำไปก่อนอ้อมมา โอเค reload ไปครับปล่อยไป โอ้ย ขวา ขวาก็มาไปลุยกันต่อ เราจะไม่ยอมแพ้เออ boost ไปครับ boost ไป boost ไป boost ไป เย้ยระเบิดอือหือระเบิด ฟังความไว้ก่อน มาดิมาดิ เย้ยศัตรู reload มีตัวอ้อมมาโอเค อืม
Barrage ready.
อยากรูดปืนอ่ะเพื่อนอยากรูดปืนอ่ะเพื่อนชอบเลย คนเต็มเลยตรงนี้ อืมอืมมาดิมาดิ นำอีกเย้ยศัตรูเพียบเลย โอ้โห
Strategic beacon ready to deploy.
เยอะมาก เพื่อนบอกว่าเข้า A เข้า บี สอง เลยแล้วกัน โอเคเพื่อนบอกเข้า บี สอง ฮะไล่ง่ายกว่า โอเค มาฮะโอเคโยนกระสุนมาก่อน เพื่อนเราเข้า บี สอง ละ โอเคเน้นลูดเน้นลูด ฝั่งนู้นเข้าไว้นี่กันเต็มเลย อืมจะตายสวย โอเค เย้ย โอเค ปล่อยไปฮะ say hello ปล่อยไปฮะ มีคนมา สวยเพื่อนโอ้ จะชุบเพื่อนซะหน่อยเพื่อนเราชุบเพื่อนเราชุบโอเคมีตัววิ่งมาหรือเปล่าใช่ครับ เพื่อนเราเอง ตาย โอเค โอเคสวย ลุกมาเพื่อนอืม เพื่อนเราตายกันรัวๆจัดโอ้ตรงนี้เยอะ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 เกินโอ้โห กลับมาเล่น บี หนึ่ง โอเค โยนไป มันกลับ บี สอง กันหมดละ โอเค ยึด บี หนึ่ง ฮะ ยิงกดไปก่อน reload อยู่ข้างหน้าเลย ไปไหนอะพี่โอ้โหวิ่งชิวเลย วิ่งว่าไปเที่ยว อืม reload โอเค วางควันไป โอเคโยนกระสุนหนึ่งที เย้ยระเบิดแม่นจัด โอเค ปล่อยไปฮะโดนหนึ่งทีโอเค ยิงไปครับยิงไปครับ reload บนนู้นมีคนเหรอ ใช่ใช่บนนี้มีคน ได้เพื่อน ได้อยู่มันอ้อมมาแล้วสวยครับไปจุดต่อไปกันผมไม่ได้ดูแล้วว่ามีจุดข้างบนได้แล้ว วิ่งกันต่อ ไปแล้วเพื่อนโอเค ถือว่าดูเดือดครับ นี่มัน non-stop จัด <laughs> คือปืนมันค่อนข้างจะแบบ ด้วยความที่ผมแต่งนิ่งด้วยครับมันก็จะ เล่นประมาณนี้แหละ โอเคมีคนดักหรือเปล่า boost ก่อนหนึ่งที
Let's get a jolt in our ranks!
โอเค
Capture the last sector. We're
ไปครับไปครับ ค่อยๆดันไปฮะค่อยๆดันไปฮะ ไปเรื่อยๆนะข้างหน้ามีคน หน้านู้นโอ้โหมันไม่ใช่ไม่ใช่คนนะรถถังนี่หว่า โอเค reload เคลียร์คนก่อน บนหัวมีคนปะ บนนี้มีคนปะ โอเค reload ขึ้นบนมา มีคนเต็มเลย อือจะยิงใครดี โอเค
Roger that. Artillery
โอ้เลือดยังไม่เต็ม เกิดมากับเพื่อนเพื่อนเราไปแล้วเหรอ
Take the sector.
เพื่อนไปไวจังอุ้งลบมีมีทั้งศัตรูมีทั้งอะไรเต็มหมดเลย บูทไปหนึ่งทีโอ้ศัตรูยิงมา ลูดปืดปืนลูดปืดอืม โอเคไปเพื่อน มีคนสแกนมา
What I'm talking about.
สแกนมาก็ลูดปืดไป
Artillery barrage ready.
ตรงนี้มีตัวหนึ่ง
Come here!
ว้าโดนสแกนฮะ เดี๋ยวไปกับเพื่อนค่อยๆไปค่อยไปค่อยๆดันไปฮะ มีคนโดดลงมาด้วย reload ตัวเยอะตัวเยอะ ลูดปืดมาเพื่อนลูดปืดโอ้ยขวาขวาเย้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ชาย อืมเกือบไปแล้ว
Allied troops launching
เออ
Objective Charlie one.
อืมกระสุนมาพอดี บูท
I'm
อืม โอ้ย ซ้ายก็มา ฟังฟังซ้ายไปก่อน ข้างหน้ามี ช่วยเพื่อนก่อนนะช่วยเพื่อนก่อน
You
เดี๋ยวเข้ามาเพื่อน
lucky ducky.
โอ
Be careful next time.
้ บนนู้นมีคนอีก ไม่ต้องไม่ต้องชุบไม่ต้องนอน ไม่ต้องเล่นอืมแล้วผมเดินใส่เลย
Our forces are moving to attack Charlie two.
ตายตรงนี้มีคน ไม่ต้องชุบเพื่อน อืมไม่ต้องชุบเพื่อน เย้โอ้โหข้างบนนู้นก็มี
Push.
ไปกันต่อเพื่อนเราต้องดันข้างในกัน โยนแมลงมาก่อนแมลงตัวนั้นตัวนี้
Allied troops
กดไปก่อนหนึ่ง
assault on objective Charlie one.
reload อืม บูท
Let's take this up a notch!
ปาควันก่อน มันจะมองไม่เห็นเราครับ เดินใส่ น่าจะมีตัวอยู่ ตาย มีฝั่งข้างหลังก็มี ตายสวย มีขวามีเพื่อน ตาย ตายมาดิรู้จักปืนลูดด้วยพี่ชาย <laughs> ยิงปลื้ดปราดปลื้ดปราดเลยผมบอกเลย สวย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  เราต้องเข้า ซี หนึ่งนะเพื่อน บูท ประตูอยู่ข้างบนเยอะเนี่ยมุมนี้เราเข้าได้ เอ้าโอ้โหอะไรเนี่ยตกใจเลย อยู่ดีพี่ชายก็โดดเข้ามาหาเรา แล้วเราวิ่งต่อ
Allied troops launching an assault on
โอเค
Charlie one.
เคลียร์เย้ยใจเย็น ปซีฝั่งนี้ไม่มีคนไหม รถมาแน่ๆรถมาแน่ๆปล่อยรถเลยปล่อยใส่รถเลย ผมขึ้นบนครับโอ้ยจะขึ้นไปข้างบนซะหน่อย ไปครับเพื่อน
Sure the last sector. We're going to win this.
โอ้ข้างบน นู้น เข้ายังไงดี
Crank it up to eleven!
ปึ๊บ ผมควรจะขึ้นไปเคลียร์ข้างบนก่อน โอ้โหมุมนี้ reload เห็นแค่หัว ระเบิดมา ระเบิดมาไม่ว่าศัตรูด้วย มีตัวโดดเข้ามา เออสวย มีอีกปะ โอเค ไม่มีมุมยิง reload อืม boost ไป ฟางควันมาก่อน
Charlie two secure.
ซี วัน เราได้แล้ว ซี วัน เหลือแต่ C โอเค ยิงอย่างเดียวตอนนี้ เคลียร์ป่ะตรงนี้ เออกดเลยครับ อืม SMG missile หน่อยไหมเพื่อน ลงตรงนี้เลยละกันอ่ะ
Requesting missile strike!
ไปฮะ <laughs> ไม่รู้โดนหรือเปล่านะแต่เรากดไปแล้ว
Coordinates set!
Guided missiles launched.
โอเค
Copy.
ตาย
Vehicle
ลุกขึ้นมาเพื่อน
designated location.
missile ไปแล้ว missile ไปแล้วโอเค ตาย ตาย เออโดนสองตัว
Attack.
โอเค ไปครับลงมา เข้า point ครับเข้า point เข้า point มีคนอยู่
Roger that. Artillery barrage.
เราไม่เข้าอือหือแล้วหลายทางจัดจัดตรงนี้ เพื่อเราเดือดจัดโอ้ตู้เยอะตู้เยอะตู้เยอะ
Going to win this.
ยิงมาก่อน ลูดปืดลูดปืดอืม
One objective left.
โอเคจุดสุดท้ายแล้ว บูท
Get a jolt in our range!
ชุบได้เพื่อนไปลุกขึ้นมา
One of our objectives has been attacked.
โอเค เฮ้ยใครโดนเพื่อนโดนไหน ลุกขึ้นมาเพื่อนโอเค
What have you done?
โอ้ ศัตรูอยู่ข้างหน้าตรงนี้อือหือ reload โอเค ลุกขึ้นมาเพื่อน โอเค น่าจะมีตัวอีกนะ ลุกขึ้นมา เพิ่มจำนวนคนไหมฮะจะได้ไม่เสียจุดด้วยไม่เสียคนด้วย บูทไป คนอยู่แถวนี้นะ โอ้โหยิงแล้ว ได้ปะเพื่อนเกือบน่าจะเกือบตายอยู่เมื่อกี้ เราจะเอาพอยให้ได้พี่ชาย กดไปก่อนหนึ่ง โอเค คว้างควันไป ตาย ระเบิดมาเหมือนกันอืม เอ้าลูกลูกซองอือจังหวะกด ultimate ลูกซองกระโดดมา เต็มหน้าผมเลยเมื่อกี้ missile เพื่อนลงมาลง น่าจะลง ซี หนึ่ง สวยๆบัม ไม่โดนใครเลย ไอ้บูท โอ้เพื่อนเราไปดักนู้นเลยว่ะ เพื่อนเรากะว่ายังไงก็ดันมาไม่ได้อะ โอ้โหมุมนี้มุมนี้เล่นไม่ได้อือหือ ขวามีคนโอเค
The enemy is attacking
ตรงนี้มีคนตัวหนึ่ง ตาย reload โอเค โอเค ฟังควันมาก่อน เดี๋ยวเรายื้อ ซี สองไม่ได้อะ ซี หนึ่ง ซี หนึ่ง เพื่อน เรียกของไม่ได้โอ้ยโดน ขึ้นมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้เราดักได้อยู่นะ ซี หนึ่งก่อน ซี หนึ่งก่อนเพื่อนฝาก ซี สองด้วยนะครับเอาประตู ไม่ได้ประตูทางขาด บ้าเอ้ย โอเค บูท ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ลุกขึ้นมาเออชุบแบบ โดนยิงโหมันมันรอมันรอยิงแล้วอะมุมเนี้ย แล้วจะตัวสุดท้ายครับ
We're going to win this.
จะได้ไหมจะได้ไหม โอ้ missile เข้ามาวะโอ้ โอ้ my god แล้วผมโดน โอ้โหเพื่อนแล้วเพื่อนตายอย่างเท่ ชุบโดนไหมโดนจรวดตายอีกแล้ว เกิดรถกับเพื่อน โอ้โห โอ้พี่ชาย บูทไป โอ้โหเยอะมากยิงไม่ทันเมื่อกี้ เดือดจะจัดและน่าจะแพ้ทุกคนแต่ไม่เป็นไรครับเป็นการแพ้ที่เรียกได้ว่าสนุกมาก assist เยอะครับ kill ไม่เยอะมากแต่ assist เยอะคือปืนมันเป็น smg นะความเป็น smg อ่ะมันทำให้เรามีโอกาสได้ assist ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเพราะว่าเราจะไม่สามารถปิด damage ได้ทุกตัวขนาดนั้นนะครับด้วยความที่ damage มันอาจจะเบาแต่ว่ายิงสนุกครับมันวิ่งใส่กระโดดใส่โอ้โหแบบอะไรมันมากๆนะครับก็ลองไปเล่นกันดูเป็นหนึ่งปืนที่เล่นสนุกใครที่เป็นสายวิ่งใส่วิ่งบวกเนี่ยปืนนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับผมโอเควันนี้มานี้แล้วกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยครับผมสำหรับวันนี้เอาไว้ให้ทุกคน ยิงมันมากมันแบบ non-stop จัดๆครับสวัสดีครับ